มาเที่ยวโคราชเมืองย่าโมทั้งที จะไปรับประทานอาหารที่ไหนกันดีล่ะครับ วันนี้ Big Map Review จะพาคุณผู้ชม ไปรีวิวร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ เรียกได้ว่ามีสไตล์หรูหรา แถมราคาสบายกระเป๋ากันอีกด้วย ตามพวกเรามาเลยครับ กับร้านอาหาร MUM Fusion จังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประพิษมานะธัญญานะคะ ตอนนี้ก็อายุ หกสิบหก ปีแล้วนะคะ ดิฉันก็เป็นคุณแม่ของครอบครัว และที่สำคัญณวันนี้ ดิฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานบริหาร ร้านอาหารชื่อว่า MUM Fusion นะคะ สไตล์อาหารของที่นี่นะคะ เราก็เน้นในเรื่องของอาหารสุขภาพ แล้วก็อาหารเพื่อครอบครัวนะคะ เช่นอาหารประเภทปลาประเภทผักนะคะ อาหารทะเลที่ปลอดเชื้อ หรือว่าเป็นอาหารสำหรับลูกรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมักกะโรนีสปาเกตตี้ แล้วก็อาหารทานเล่นต่างๆนะคะ อันนี้เราก็สำหรับบริการทั้งครอบครัวที่ได้เข้ามาในร้านของเรา ก็สามารถที่จะใช้บริการได้หลายๆรูปแบบ ไม่ว่าอาหารที่อร่อยแล้วก็เร็ว รวมทั้งอาจจะมีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพบ้าง แล้วก็มีค็อกเทลเป็นบางส่วนสำหรับเด็กเล็กเมื่อทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถออกไปเล่นที่ outdoor ได้นะคะ เราก็มีของเล่น outdoor สำหรับเด็กๆ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีเวลาเป็นส่วนตัวในการทานอาหารมากขึ้นค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนมานัสสินนะคะ ซอยซิตี้ลิงค์คอนโดค่ะ เปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกานะคะ จนถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ เปิดทุกวันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็มีเจตนาที่จะบริการอาหารเป็นสอง period นะคะนั่นคืออาหารกลางวันสำหรับคนทำงาน หรือว่าผู้ที่พักอาศัยอยู่บนคอนโด ก็ลงมาทานอาหารหรือว่าสั่งที่ร้านเราขึ้นไปทานได้ เพราะเราก็มีแกร็บด้วยนะคะสำหรับมื้อเย็นนี่เปิดอีกทีก็คือประมาณสักสี่โมงเย็นเนี่ยก็จะเริ่มอาหารมื้อเย็นก็เป็นเชิงอาหารหนักนิดหน่อยคุณแม่ก็อยากจะแนะนำอาหารสัก สี่ห้า อย่างนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วยังไม่ทราบว่าจะทานอะไรนะคะสำหรับอาหารที่เป็นอาหารจานเด็ดของเรานะคะ ก็มีปลานะเป็นปลาราดซอสพริกโหระพานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเก๋าปลากระพงทั้งเป็นตัวและเป็นชิ้น เสร็จแล้วก็ยังมีพวกกลุ่มสเต็กปลาค่ะก็จะมีปลาแซลมอนปลากระพงขาวทะเล แล้วก็ปลาเก๋านะคะปลาเก๋าชิ้น เสร็จแล้วก็มีอาหารทานเล่นก็จะมีประเภทอกเป็ดราดซอสส้มซึ่งอันนี้น่าทานมากนะคะ เนื้อเป็ดนุ่มรสชาติดีนะคะ หลายคนบอกน้ำจิ้มอย่างนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางคุณแม่ก็ได้พยายามปรับปรุงรสชาติให้ถูกปากพวกเรา แล้วก็กุ้งก้ามกรามซอสส้มซอสมะขามเรียกว่าอันนี้ก็เป็นอาหารจานหลักๆที่ใครไปมาแล้วก็ต้องสั่งนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจจะเข้ามารับประทานอาหารที่ร้านเรานะคะ สามารถสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า หก สอง แปด สอง เก้า แปด ค่ะ หรือว่าพิมพ์คำว่า MUM Fusion ใน Google นะคะ ก็จะขึ้น location ของร้านเราทันทีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณแม่ก็ขอเชิญชวน ครอบครัว ลูกหลานพี่น้องที่อยากจะทานข้าวแบบเป็นกลุ่ม ก็มาทานที่ร้านเรานะคะ มันเป็นบรรยากาศของครอบครัวค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับคนที่เดินทาง เพราะเนื่องจากว่าโคราชเป็นเมืองหน้าด่านนะคะ หลายท่านที่เดินทางผ่านมาแล้ว ได้เวลามื้ออาหารไม่ทราบว่าจะแวะที่ไหนนะคะ ก็กดเลยนะคะ MUM Fusion ไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่าเป็น Facebook นะคะ ท่านก็จะเจอเราอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเรามาพบกันนะคะ รออยู่ที่ MUM Fusion นะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Big Map Review.